สวัสดีครับครูทินะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ แอโรบิก ครูทิ EP ที่ 52 ครับ EP นี้เป็นบล็อก 32 จังหวะนะครับเต้นตามง่ายๆนะครับผมไปกันเลยนะครับ เท้าขวาย่ำเท้าครับ มาดไว้ครับ โอเค step touch ครับ step touch basic ครับ ขอมือหน่อยครับ อุ่นเครื่องง่ายๆครับมือ cross สลับกันนะครับ ยืดลำตัว warm up นะครับให้ร่างกายกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อต่างๆเราพร้อมผูกแขนครับแขนทำมุมฉาก ยืดตัว โอเคครับ cross แขนสลับกัน ยอดเยี่ยมครับ โอเค walk forward เดินมาด้านหน้าครับ4จังหวะ ไปต่อครับ สุดท้ายครับ โอเค side tap swing แขนครับ ยกแขนสูงขึ้นสวิงขึ้น โอเคพร้อมครับ single knee up เข่าสูงครับ พร้อมครับ4 3 2เตะไกล front kick ไปด้านหน้าครับ ขอมือด้วย ล็อกข้อเท้าล็อกข้อเข่าไว้นะครับ สวิงแขนครับแกว่ง ขวาซ้ายง่ายๆเลยครับ พยายามเก่งลำตัวนิดหน่อยนะครับจะทรงตัวได้ดี พร้อมครับ4 3 2 step touch ครับ step touch basic ไว้ โอเคครับข้อมือ ยอดเยี่ยมมากครับ cross แขนครับ อุ่นเครื่องเบาๆสบายๆหายใจเข้าออกครับ โอเคครับ4 3 2 walk forward เดินแล้วยกเข่า เยี่ยมมาก ขออีก2รอบครับ อีก1ครั้ง โอเคข้อมือพับแขนขึ้น ล็อกหัวไหล่ให้นิ่งครับ ขออีก2รอบ โอเค side tap จากนั้นให้ทุกคนนะครับบิดลำตัว บิดลำตัวครับบิดสะโพก ยืดเหยียดช่วงลำตัวสบายๆโอเคครับแกว่งแขนเบาๆ บล็อกง่ายเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนเต้นตามได้สบายๆ โอเคครับย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้ครับ ย่ำเท้าไว้นะ หายใจเข้าลึกๆครับ เป่าออก หายใจเข้าลึกๆขออีกรอบครับ สุดท้ายครับ โอเคกระดกปลายเท้าด้านขวาขึ้นครับหายใจเข้าเป่าออกครับก้มตัว ยืดอกหลังตรงย่อเข่าด้านซ้าย ขาด้านขวายืดตึง อีกครั้งครับ เยี่ยมมากโอเคครับเท้าขวาวางฝ่าเท้าเต็มพื้นมือซ้ายจับเอวยกแขนขาขึ้นเอียงตัวนิดหน่อย กลับมาที่เดิม เอียง Dynamic Warm Up นะครับท่านี้จะรู้สึกตึงมือด้านข้างลำตัว ครับ โอเคสลับขาครับกระดกปลายเท้าขวาขึ้นหายใจเข้าก้มตัวหายใจออก ยืดกระดูกสันหลังให้ตรงนะครับสะโพกดันไปด้านหลัง ขออีกครั้งครับ โอเคครับเท้าซ้ายวางด้านหลังนะครับมือขวาจับเอวชูแขนหายใจเข้าหายใจออกเอียง เข้าออก ขออีกสองครั้งครับ สุดท้ายครับ โอเคครับจากนั้นพับขาขึ้นนะครับ ต้นขาใกล้กัน เยี่ยมมากครับมือประสานชูแขนหายใจเข้าลึกๆโอเคครับหายใจออกกางแขนครับชิดขามาพับขา ดึงให้ตึงต้นขาด้านหน้าครับ หายใจเข้าครับหายใจชูแขนขึ้น โอเคครับมืออยู่กลางหน้าอกหายใจเข้าจากก้มตัว ดันสะโพกไปด้านหลังครับ ขออีกสองครั้ง ขออีกหนึ่งครั้ง โอเคครับพร้อม ย่ำเท้าไว้ครับ ท่าแรกในบล็อกพร้อมครับ เดี๋ยวเราจะใช้ท่า step touch forward ซิกแซกขึ้นมาครับทุกคนครับมาขวาถอยหลัง สลับฟันปลาขึ้นมา ย่ำขวาถอยหลัง two more go march back ไป ขออีกรอบครับขวาซ้ายซ้ายขวาย่ำถอยหลัง เหมือนเดิมครับตัดเหลือ2แล้วอีก2กลายเป็นยกเข่า โอเคไหมครับ step touch forward 1 2ยกยกกลับไปจุดเดิม เหมือนเดิมครับ go ยก2เยี่ยมมาก ขออีกหนึ่งรอบครับ step touch forward single knee up โอเค พร้อมครับ Mambo Basic Mambo Basic ครับ ลำตัวยืดๆไว้ลงน้ำหนักเท้าให้เบานะครับ เยี่ยม ปรับทิศทางนิดนึงเปลี่ยนเป็น Mambo Three Way March 2 Front Side Back March March ตามจังหวะเลยนะครับ ขออีก4ชุดครับหน้าข้างหลัง Front Side Back ย่ำเท้า สุดท้ายครับ ทุกคนครับขอท่าแรกเลย นี่ march ถอยหลัง เอาใหม่นะ step touch forward ยกเข่า2ย่ำเท้าถอยหลัง โอเคอีก2รอบครับก้าวชิดก้าวชิด ย่ำเท้าถอยหลัง รอบสุดท้ายครับ ง่ายไหมครับ โอเคท่าที่2 three way แน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดจำนวนรอบในการเต้นลงมาแล้วเราก็จะเอา2ท่านี้ มาต่อกันง่ายๆเลย โอเค step touch forward knee up march ถอยหลังตรงนี้เราไม่เอานะ อีกหนึ่งรอบครับก้าวชิดก้าวชิดยกซ้ายขวาท่าที่2 three way อีกเที่ยวเดียวครับทุกคน เอามารวมกันเลยครับ step touch forward single knee up แล้ว three way ข้างหน้าเลย front side back ย่ำเท้าโอเค พร้อมนะครับ4 3 2 step touch forward ยกเข่าอยู่กับที่ three way ด้านหน้าอยู่ที่เดิม แล้ว ย่ำกลับไปจุดเริ่มโอเคไหมครับขึ้นมาข้างบนแล้ว three way อยู่ข้างหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวบล็อกมันทิศทางมันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ ขออีก2ชุดครับ Step touch forward single knee up Mambo three way front side back march march รอบสุดท้ายครับ4 3 2 step touch forward ยกเข่าให้สูงวางขวาหน้าข้างและหลัง march march โอเค ทุกคนจ๋า4 3 2 double knee เดี๋ยวเราจะสลับด้านนะครับ เต้นท่าเดิม ในท่า step touch forward บวกกับ single knee แล้ว three way นะครับขออีกครั้งหนึ่ง step touch forward ซ้ายยกเข่า2 three way ซ้าย front side back ย่ำย่ำ โอเค ไปต่อครับ อ๊บ ใครอยู่บ้านมีพื้นที่กว้างนะครับเต้นกว้างๆนะอย่าลืม โอเค ขออีกสักเที่ยวหนึ่งพร้อมครับ Step touch forward single knee up three way front side back ย่ำย่ำโอเคครับ ใส่เป่าไว้ครับ4 3 2 grapevine basic ครับ Grapevine basic ไว้ครับ Grapevine basic หายใจเข้าออกสบายๆทุกคนครับ Grapevine basic ไว้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทิศทาง Grapevine ใช้เป็น Grapevine L back นะครับ เราจะหันไปด้วยกันนะครับ พร้อมครับ ขอด้านซ้ายก่อนนะ Grapevine L back หันตัวไปเดินเหมือนกันเลยฮะเดินเข้ามาหาจอ กลับทางเดิม ก้าวซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายโอเค อ่ะเบรกไว้ก่อน leg curl leg curl basic ครับ พร้อม 4 3 2 single leg curl double leg curl single leg curl 1 1 และ 2 สลับกันนะครับ Leg curl single ครับ single double ขออีก 2 รอบ รอบสุดท้ายครับ ทุกคนครับ Grapevine L back เลย กลับทางเดิม ขออีกชุดหนึ่งครับก้าวไขว้ก้าวชิด กลับมาเลย ทุกคนครับ leg curl single single double ครับ go single single double อีก 2 รอบครับ นึกท่านึกทิศทางไปด้วยกันครับ Grapevine L back กลับมาทางเดิม leg curl single single double ต่อเนื่องไว้นะครับ Grapevine L back ไปกลับก่อนนะครับ กลับด้านเดิม leg curl single ครับ single double เดี๋ยวผมจะเอามารวมกันนะครับทุกคน Grapevine L back ครึ่งเดียวพอนะไม่ต้องเดินกลับ แล้วหันหน้าทางนี้ใช่ไหม leg curl เลย แล้ว double mambo ด้านขวาไว้ก่อน โอเคไหมครับ Grapevine เฉียงลงไป แล้ว leg curl single single double เลยนะครับ กลับมาสลับข้างกันนะครับพร้อม Grapevine L back ขวาหันด้านนี้เลย leg curl หันหน้าตรงไว้ก่อน double leg curl mambo ซ้าย เป็นบล็อกพื้นฐานนะครับ ง่ายๆเลย พร้อมครับ 4 3 2 Grapevine L back single leg curl ขวา เดินมากลับมาจุดเริ่ม mambo โอเค ง่ายไหมครับ พร้อมครับ ขอด้านขวา 4 3 2 Grapevine L back leg curl ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้ายและซ้าย mambo ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนทำท่า leg curl turn นะครับ เราจะหมุนตัวกันด้วย แต่ถ้าใครหมุนไม่ทันใช้การ leg curl แบบหันหน้าเดินปกติแบบเมื่อกี้เลยนะครับ รอบนี้ขอเต้นเหมือนเดิมก่อน พร้อม Grapevine L back Leg curl หันหน้าตรงมันปกติอย่างนี้เลยนะครับ เราจบแค่นี้ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมา leg curl turn นะครับ หันตัวกัน Grape wide L back ขวา พับขาซ้ายหันหน้าไปหลัง แล้วกลับมาจุดเริ่ม โอเคนะครับ เวลาหมุนตัวนะครับ ยืดลำตัวไว้ Grape wide L back หมุนอย่างมั่นใจ หันมายกขวา ยกซ้าย ขวาและขวา ไม่ยากนะครับ เลือก option นะ ถ้ายังหมุนไม่ได้ใช้การ leg curl หันหน้าปกติเลยนะครับ พร้อม 4 3 2 Grape wide L back ก้าวไขว้ก้าวชิด leg curl ซ้าย ยกซ้าย ยกขวา double leg curl แล้วเบรก ขออีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชัวร์ พร้อมครับ Grape wide L back ยกขวาขึ้น double leg curl ขวา mambo โอเค ทุกคนครับ เอามารวมกันตั้งแต่ 16 จังหวะแรกจำได้ไหมครับ Step touch forward single knee แล้วจอด three way แล้ว grape wide L back single single double leg curl ผมทวนท่าให้ก่อนนะครับ พร้อมครับ ขาขวา 4 ครับ 3 step touch forward ขึ้นบน single knee อยู่กับที่ mambo three way front ซ้าย back grape wide L back ขวามา leg curl ซ้าย double leg curl ซ้าย mambo เยี่ยม กลับมาจบจุดเริ่มต้นนะครับบล็อกมันจะเป็นทิศทางแบบสี่เหลี่ยมนะครับ พร้อมครับ ขอด้านซ้าย 4 3 2 step touch forward single knee up three way front ซ้าย back grape wide L back ด้านซ้ายมา single leg curl ยกขวา ยกซ้าย double leg curl ขวาแล้ว mambo เบรกไว้ พร้อมครับ ไปต่อนะครับ น่าจะได้แล้วเนาะ ขอสองข้างต่อเนื่องเลย Step touch forward single knee up three way ขวา สองข้างเลยนะครับ grape wide L back มา single leg curl double leg curl step touch forward ซ้ายครับ three way ซ้ายหน้าข้างหลัง mark mark ก้าวไขว้ก้าวชิด leg curl ขวา turn มา double อ่ะเบรกก่อน เยี่ยม น่าจะได้แล้วเนาะ ขอสามรอบต่อเนื่องครับ พร้อมครับ 4 3 2 step touch forward ยกเข่า three way อย่าลืม grape wide L back ตรงนี้บางรอบผมอาจจะไม่ turn นะครับ อาจจะ leg curl ธรรมดา ไปต่อซ้าย ใครหมุนได้หมุน ใครหมุนไม่ได้ ตามมานะครับ grape wide L back single leg curl double leg curl step touch forward single knee สูงสูง three way Grapevine L back ครับ Single leg curl double leg curl มา step touch forward ซ้าย ยกเข่า Mambo three way front ซ้าย back grapevine L back ครับ Single leg curl ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา อีกรอบครับ ออกท่าให้ชัดเจนนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการเผาผลาญ Single leg curl double leg curl one more time Mambo three way ลงน้ำหนักให้เบา Grapevine L back ครับ ใจไม่ลอยเวลาเต้น โอเค Mambo Basic โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันหน้ากลับมานะครับ ให้ทุกคน step touch ไว้ ด้านขวา อ่ะ โอเคครับ ขอหันหน้าเต้นหน่อยนะ พร้อมครับ สองรอบ พร้อมนะครับ Step touch basic หายใจเข้าลึกๆครับ พร้อมปล่อยพลังออกมา โอเค Step touch forward single knee up Mambo three way Grapevine L back Single leg curl ไม่หมุนก็ได้ จบอย่างนี้เลย Step touch forward ยกเข่าสอง three way ซ้าย Grapevine L back นะครับ ทิศทาง Single leg curl double leg curl ต่อ ยกเข่าสูง three way คุณครูขอหมุนหน่อย ใครหมุนไม่ทัน ไม่ต้องตาม <laughs> preview นะครับ แต่ถ้าใครเริ่มหมุนได้ลองดูนะ Step touch forward single knee up three way นับจังหวะไปด้วยกัน Grapevine L back single leg curl double leg curl Mambo basic เยี่ยม ขอมือหน่อยครับ หายใจเข้าลึกๆ บล็อกค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวได้ง่ายจำท่าได้ง่าย ช่วงนี้ผมอยากให้ทุกคนใส่พลังให้เยอะๆนะครับ มาสามรอบต่อเนื่องครับสามรอบต่อเนื่องสี่สามสอง step touch forward single knee three way หน้าข้างหลัง left wide กว้างๆ leg curl turn ได้ double leg curl step touch forward knee up three way หน้าข้างหลัง left wide L back ครับ leg curl มา ขวา ซ้าย ขวาและขวาต่อ หายใจนะครับ คุมจังหวะการหายใจด้วย สมาธิก็นึกท่าตามมา leg curl turn มา ซ้าย ขวา ซ้ายและซ้ายต่อ ขอ100%นะฮะ ใช้พื้นที่ที่บ้านกว้าง ว้า Leg curl turn อีกรอบครับ go ก้าวชิดก้าวชิดยกเข่า three way front side back left right L back ครับ single leg curl double leg curl step touch forward มา นี่ three way ยอดเยี่ยมครับ Grapevine leg curl มา โอเค Mambo Basic ยอดเยี่ยมมากครับสองรอบ รอบนี้เช่นเดิมนะครับ เป็นการทดสอบความจำนะ คุณครูจะบอกท่าน้อยๆ พร้อมครับ Let's go ฟังเพลง อะไรต่อ อะไรต่อ อะไรต่อเร็ว เตรียมพร้อม ออกซ้าย เคลื่อนไหวไปพร้อมกัน สมาธิครับ go ไม่บอกท่านะ ขวาก้าวชิด มาเลย Left right L back หลุดไม่เป็นไรนะครับ อีกครึ่งหนึ่งฮะ Let's go มาเร็ว ไปต่อ ทุกคนทำได้ up โอเค Mambo ยอดเยี่ยมครับ มา เดี๋ยวเรามาใส่พลังกันให้เต็มที่ครับสองรอบสุดท้ายครับสองรอบสุดท้าย โอเค ขอมือหน่อยกำหมัด หายใจเข้าลึกๆ ขอสองรอบสุดท้ายครับ โอเค 4 3 2 step touch forward single knee up three way front side back left right L back single leg curl double leg curl step touch forward มา ยกเข่าเลย three way front side back left right L back มา single leg curl double leg curl ไปต่อฮึบ go หน้าข้างหลัง left right ไม่หมุนก็ได้นะฮะ ไม่ใส่แขนก็ได้ คุณครูลองใส่สนุกสนุกนะฮะ step touch forward มา ยกเข่า three way front side back left right L back ครับ single leg curl ป้าโอเค เยี่ยมมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคครับ พอได้เหงื่อนะฮะ ย่ำเท้าไว้ EP ที่ 52 นะครับบล็อกง่ายมากอ่ะแยกเท้ากว้างครับ โอเคครับ หายใจเข้าลึกๆครับ เป่าออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สุดท้ายครับ โอเค ทุกคนครับกางแขนออกครับ เอียงตัว บ่าคอไหล่ผ่อนคลายเช่นเดิมค้างไว้นะครับ ย่อเข่าด้านซ้ายพับตัวมาหน้าดันสะโพกไปด้านหลังครับค้างไว้ โอเคครับดันตัวขึ้นครับย่ออีกข้างหนึ่ง หายใจสบายๆกางแขนออกครับเอียง ผ่อนคลายบ่าคอไหล่นะครับ โอเคครับกางแขนสองข้างมือประสานด้านหลังม้วนไหล่บีบสะบักครับ ดันขึ้นให้ตึงไหล่ด้านหน้านะครับเช่นเดิม โอเคครับจากนั้นมือประสานด้านหน้าครับขมวหน้าท้องโก่งหลัง หายใจนุ่มนวล โอเคครับทุกคนครับพับขานะครับด้านขวาขึ้น ดึงขึ้นมาให้ตึงเลยนะครับหน้าขา กระดกปลายเท้าด้านขวาครับพับตัวดันสะโพกไปด้านหลังให้ตึงตลอดแนวนะครับตั้งแต่น่องเลย โอเคพับขาขึ้น อย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับ แอโรบิกยิ่งเต้นยิ่งสุขภาพดีนะครับ บางครั้งเราเต้นทิศทางใหม่บล็อกใหม่มีการหมุนการ turn นะครับอาจจะมีหลุดบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาเต้นบ่อยๆนะครับ แล้วก็จริงๆอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องหมุนต้อง turn นะครับ มี option ให้อย่างที่บอกนะครับเลือกตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ อีกข้างหนึ่ง หายใจนุ่มนวล โอเคยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่52นะครับเป็นบล็อกแบบง่ายนะครับสนุกๆเต้นตามได้แบบสบายมาก แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูทินะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะครับของเพจ Fit Today Studio นะครับ by ครูทินะครับ แชร์ไว้เต้นตามนะครับสำหรับตัวเองหรือให้คนที่รู้จักได้ออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับเพราะสุขภาพสำคัญที่สุดแล้วก็อีกช่องทางก็จะเป็น เพจสำรองชื่อ Aerobic ครูทินะครับแล้วก็แอปสีแดง Aerobic ครูทิเช่นเดียวกันนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับไปแล้วครับสวัสดีครับ